ก่อนได้ดีดีด้วยเห็นเนี่ยเป็นไข่ดาวหมดแล้วเนี่ยพี่ต้อยผ่านปะมันเกือบได้ตอนไทยนิดเดียวเลยได้ตอนไทยนิดเดียวแต่พี่อ่ะตัวพี่พี่ไม่ผ่านละแต่พี่ต้อยติดอีกนิดเดียวโอเคผมรู้จักจริงๆทวามเอไอจะแบบเป็นทางไทยได้แต่ต้องมีตัวเชิดเดี๋ยวผมจัดการแท้ออกทางให้ด้วยมาเต้นมาไ่่ผนไม่ผ่านไม่ผ่าน นักถอยหลังทั้งวันเลยไม่ติไทยรนี่ขอยอีกช็อตเดียวแล้วก็ผิดแกพี่พ่วาโอเคพร้อมนะเอายปห้หวหน้าอะไรบางเลนนั่นนะเพราะว่าเราไม่มีงบจ่ายค่าเลนนะเว้ยห้าตีสามสองแอคชั่น บ้านกันเลยขอบคุณน้องๆขอบคุณมากโอเคเลยอะอะไรวะเสร็จแล้วรีบไปไหนปะไม่ฮะรีบไปพาไปโรงพยาบาลเปาาลมไป